ดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของยิ้มนะคะ วันนี้ยิ้มจะพามานำเสนอกับ Toyota Yaris นะคะคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ เครดิตดีฟรีดาวน์พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ และโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าเยอะแยะมากมาย มีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ สอง ปีนะคะ เรามาดูออปชันของเขานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ การใช้งานยังไงนะคะอ่ะเราไปเริ่มจากตอนแรกอันแรกเลย เรามาดูตรงไฟหน้านะจ๊ะ ข้างหน้าไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ สีนี้เป็นสีเขียวนะพี่นะ เขียวมะนาวสำหรับถ้าใครอยากเอาไปแต่งซิ่งเพิ่มแค่ใส่แม็กจัดทรงนิดนึง สวยเลยคันนี้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ยิ้มแปะเบอร์นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์หรือโทรได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ห้องเครื่องต่างๆนะคะ ว่าออปชันของเขามีอะไรบ้าง น่าใช้แค่ไหนไปเลยจ้ะนี่นะคะจะเป็นโซนด้านหลังของ Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เนาะ ราคาดีด้วยพี่ ราคาผ่อนน่ะ จะอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาท หกพัน นิดๆนะคะ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดตลอดอายุสัญญา ไป ยิ้มจะพาไปชมด้านในนะออปชันนะคะ พวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะ หน้าจอเดิม จอกลางเป็นจอวิทยุเดิมรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้นะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำตัดกับสีน้ำเงินนะคะ นี่ สวยมาก ลูกค้าดูได้เลยนะว่ารถแรกเข้ามาเนี่ย แม้แต่รอยเฉี่ยวยังไม่มีเลยนะคะการันตีตัวรถตัวถังให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมเนาะ จะเป็นประมาณนี้ตรงนี้ใส่คาร์ซีทได้นะคะ ถ้าชอบนะคะ รีบมาจัดเลยนะพี่รถมาไวไปไวมาก เดี๋ยวยิ้มพาดูห้องเครื่องนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนห้องเครื่องแล้วนะคะ อันเนี้ยเอ่อก่อนปล่อยนะคะ แบตเตอรี่เราเปลี่ยนให้ใหม่เนาะ เราจะเช็คค่าแบตดูทุกอย่างให้นะคะว่าเอ่อสภาพเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงเครื่องยนต์เป็นยังไงนะคะอ่ายางนะคะพี่ก่อนปล่อยนะ ยิ้มจะเปลี่ยนเป็นยางใหม่ให้นะ เป็นยางปีใหม่ให้เนาะนี่จะเปลี่ยนเป็นของพวก Bridgestone นะคะ หรือมิชลินที่นี่จะไม่ใช้ยางเปอร์เซ็นต์ให้คุณลูกค้านะคะคำนึงถึงความปลอดภัยเนาะคันนี้เป็นเครื่องพันห้านะอ่าเป็นเครื่องพันห้านะคะ ดูคานหน้านะคะ ลูกค้าคานหน้าหม้อน้ำนะ ทุกอย่างยังเดิมเป็นสีเดิมโรงงานนะคะ เดิมทั้งหมดเนาะนี่น้ำมันเครื่องของเหลวก่อนปล่อยยิ้มเปลี่ยนให้นะคะ ไม่ปล่อยรถตามสภาพนะ อันนี้คือให้ดูได้เลยว่ารถแรกเข้าอ่ะ คือมันเดิมไม่มีชนหนักนะคะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดล้างชง คราวนี้ออกมาสวยเลยนะคะ อันนี้ให้ดูได้ว่าสภาพแรกเข้าของบริษัทเพชรยนต์รถดีแค่ไหนเนาะนี่ น็อตเดิมนะคะ การแกะการแงะการเกา ไม่มีการแกะไม่มีการไขนะคะ นี่ตรงนี้ก็เดิมโรงงานนะคะ เขาจะเขียนอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นเดิมโรงงานเนาะ ส่วนอันนี้นี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม อ่า จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก่อนปล่อยเครื่องยนต์อะไรทุกอย่างยิ้มจัดการให้หมดนะ ดูแล ดูแลรถให้อย่างดี เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ตรงนี้จะเป็นโซนไฟท้าย เอ้ย โซน <laughs> ท้ายรถแล้วนะคะ จะมีเซ็นเซอร์ให้นะคะ สองจุดหนึ่งสอง นะคะ ทะเบียน เจ็ดแปดแปดเก้า ถ้าพี่คนไหนกำลังมองหารถใช้งานคันนี้ตอบโจทย์เลย นะคะ ของทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะ อุปกรณ์ชุดปะยางนะคะ ยังมีให้คุณลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ ดูได้เลยนะ น็อตไม่มีไขนะพี่นะ ทุกจุดยังเดิม เดี๋ยวล้างดูดฝุ่นดูดฝุ่นทำสีเอ่อทำความสะอาดนะคะ ขัดสีให้ก็ สวยงามแล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้อีกนะ อันนี้ทุกจุดนะคะ อันนี้ให้ดูได้เลยว่ารถของเราดีจริง อ่ะ จะกดไปตรงนี้ เห็นไหม มันจะเป็นรอยพี่ อ่า ถ้าชอบ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก การันตีตัวรถตัวถังให้นะพี่นะ มีดอกเบี้ยพิเศษให้สำหรับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาที่เพชรยนต์มาออกรถที่นี่นะคะ มีให้เลือกครบจบนะคะ แถมโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษเยอะแยะมากมายนะคะ แถมเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตยิ้มก็จะดันฟรีดาวน์ให้เนาะ อ่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้าทุกอย่างอยู่เดิมเห็นไหม เดิมนะคะ ทุกอย่างเดิมหมด ตรงนี้ เดิมนะคะ แล้วก็ตรงนี้เจ้าของเดิมเขาติดมาให้นะคะพี่ นี่ เอ้ยไม่ใช่เจ้าของเดิมดิ อันนี้น่าจะติดมาเลยนะคะ จากศูนย์เนาะ ถ้าสนใจนะ มาจับมาจองคันนี้ได้จะผ่อนอยู่ หกพัน กว่าบาทนะพี่นะ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดตลอดอายุสัญญานะคะ ไม่มีเพิ่มขึ้นเลยนะคะ แถม เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตช่วยดันฟรีดาวน์ให้ด้วยนะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษเยอะแยะมากมายนะคะ โปรโมชั่นเยอะนะคะ มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ หนึ่งปีนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษอันเนี้ยถูกที่สุดแล้ว อ่า แบบนี้ดีกว่า ถ้าสนใจนะคะ มาจับมาจองได้ คันนี้ยังไม่ติดจองเพิ่งเข้ามานะคะ รถรับแรกเข้านะคะ มาไวไปไวยังไงพี่ๆรีบโทรมาหาหนูนะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ค่ะ รีบโทรมานะคะ Yaris หนูไม่ได้มีแค่คันนี้คันเดียวนะ มีคันอื่นด้วยนะคะ ถ้าชอบมาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยิ้มด้วยนะ สวัสดีค่ะ